สวัสดีครับโยมหมาตำนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยครับกับช่วงรีวิวของกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าสะพายข้างของผมนะครับ ผมว่าผมมาห้องนี้ที่ไรแล้วเอาของที่มันเป็นสายๆมาด้วย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลย เพราะว่ามันมีเจ้าตัวป่วนอยู่ เนี่ยมันมีเจ้าตัวป่วนอยู่ใช่ไหมใช่ไหมสวัสดีคุณดูก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ ไปไป จุ๊บกล้องไปทีหนึ่ง ไปอย่าป่วนพี่นะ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 ไปโอเค นี่นะครับ ผมได้มาตอนวันเกิดผมอายุสิบขวบก็ปีนี้แหละครับ โอเค ด้วยความที่ ตอนนั้นดาบพิฆาตอสูรยังดังผมก็เลยจัดมา หยุดหยุดมันมัน ไอ้ หยุดมากกี้ของพี่ โอเคมันมีตัวป่วนครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตใส่ก่อนละกัน เพราะว่าไม่งั้นรีวิวไม่ได้แน่ ใส่ไปก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องลงให้ดู นี่ครับใส่ไปก็จะประมาณนี้ หยุด หยุด ถ้าเกิดผมเอามุมนั้นนี่ตายแน่ๆ หรือว่าจะเอาหมามารีวิวดี หรือว่าจะเอาหมามารีวิว เดี๋ยวนอกเรื่อง เดี๋ยวคนดูไม่ดูไปต่อ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว support นะครับ กว่า จะเป็นตัว support นะครับทุกคน นี่นะครับจะเป็นตัว support เลย มันจะ support มันจะนิ่มมากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเคยใส่กระเป๋าสะพายสะพายหลังนะครับ มัน พวก บางแบรนด์บางแทบทุกแบรนด์ มันจะมีไอตัว support นะครับ แต่มันก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับ นี่ แล้วมันมีกี่ มันมีกี่ช่อง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สามกล้องนะครับ แล้วตรงนี้ก็ยังสามารถยืดได้ สาม สามกล้อง สามช่องนะครับ โอเค ช่องแรกนะครับสำหรับผมก็จะใส่พวกเงินนะครับ ก็มันผมก็ วัตถุประสงค์ที่ผมอยากได้คือเอามาใส่ เอามาใส่ของนะครับ ใช่แต่ไม่ได้ใส่ ใส่กล่องดินสอไปนะคะกล่องดินสอก่อน ใส่กล่องดินสอไป ไปเรียน แล้วคุณครูก็แล้วพอเอาสมุดเข้ามา เอาสมุดมา สมมุติว่านี่คือสมุดสิบกอง อ่ะ ไปเข้าเรื่อง นะครับ อ่าแล้วตรงนี้ มันยังสามารถทะลุได้อีกด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ นี่มันทะลุออกมาได้มันไม่ใช่ขาดนะครับดูตรงรูปมันครับ มันคือรูปอะไรแบบนึงนะ มันคือรูปอะไรเอ่ยครับใช่ครับมันคือรูปหูฟังครับสมมุติว่าเราจะ เอาโทรศัพท์มาใส่ไว้ในแบบนึงทิ้งขยะ เอาโทรศัพท์ไว้ใส่ในช่องนี้นะครับ มันก็จะแบบ ต่อกับกระเป๋าต่อแล้วเราก็เอาหูฟังมาใส่เราก็จะลดปัญหาการโดนขโมยมากขึ้นครับ คือจะโดนขโมยน้อยลงเท่านั้นแหละครับเพราะว่า สายหูฟังมันจะออกมาทางนี้เราก็ไม่ต้องแบบเอาสายหูฟังเนี่ยไว้ข้างนอกตรงนี้แล้วเราจะได้รูดซิปอย่างสนิทนะครับ อ่า รีวิวช่องแรกกันไปแล้ว นะครับช่องแรกก็ไม่ได้กว้างอะไรมากครับเล็กๆเลยช่องแรกแต่ช่องที่สองเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็ช่องที่สองนะครับ มันมีแป๊บแป๊บนะครับทุกคนแป๊บนะครับเดี๋ยว อ่ะ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช่ครับมันจะเป็นแบบนี้เลยตรงนี้ผมก็จะเก็บไว้ใส่แมสนะครับเวลาไปไหนมาไหนเพื่อลืมเอาแมสไปก็หยิบจากช่องนี้ได้ ต่อมาก็จะเป็นพวกนี้นะครับผมก็จะเก็บไว้ใส่สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับช่องพวกนี้แต่ ผมก็ไม่ค่อยได้ เอามาเข้ากระเป๋าหรอกครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นานมากแล้วกระเป๋านี้ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นว่าช่องที่ผมแหวกอยู่นะครับผมก็จะใส่อะไรพวกใส่พวกของเล่นอะไรพวกนี้นะครับ อืม แล้วช่องตรงกลางเนี่ยครับผมว่าก็น่าจะเก็บไว้ใส่โทรศัพท์นั่นแหละเพราะว่ามันคล้องจองกับไอ ไอตัวที่ ใส่กับหูฟังด้วยนะครับ อ้อผมก็ลืมบอก คนดูไปเลยนะครับว่าตรงแขนมันตรงตัวสะพายตรงแขนมันก็มีที่ support นะครับนี่ แล้วก็มีคำภาษาอังกฤษ Demon Slayer แล้วก็ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรผมก็ไม่รู้หรอก แล้วก็ Demon Slayer คามิสึ ทิโนใหญ่ปะหรืออะไรโอ้ผมก็ไม่รู้ ไปต่อ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกภาษาอังกฤษอะ <laughs> นี่นะครับแล้วช่องสุดท้ายนะครับ ช่องสุดท้ายมันจะเป็นแบบช่องลับๆนะครับทุกคน จะเป็นแบบช่องลับๆนะครับนี่ ทุกคนไม่เห็นช่องสุดท้ายเลยใช่ไหมครับตรงนี้ก็ไม่มีซิปนะครับช่องสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้นี่ มันเป็นรอยมันเป็นรอยตรงนี้ครับทุกคน แล้วเขาก็จะมีซิปออกมาให้เราดูด้วยครับเป็น นี่เป็นซิปแบบนี้นี่ เป็นสายซิปครับ พอเปิดออกมา แป๊บนึงนะครับผมขอจัดการเจ้าลักกี้ก่อน มันกัดสายของผมผมกำลังรีวิวอยู่ นี่นะครับเอาหายไปไหนแล้ว พอเปิดมานะครับช่องนี้จะเป็นช่องที่กว้างที่สุดนะครับไม่มีช่องอื่นอยู่ข้างในช่องนี้เลยก็เป็นช่องเดียวและกว้างที่สุดด้วยครับทุกคน นี่ครับกว้างมาก เดี๋ยวผมจะไปหยิบโทรศัพท์ของ อีก โทรศัพท์ ของผมมาลองใส่ดูอีกเครื่องนึงนะครับแป๊บนึงครับ โอเคครับนี่นะครับ อันนี้คือโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับก็เครื่องที่ผมก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ตอนแรก ใน คลิป เออช่างมันเถอะ ในคลิปตอนที่ผมกลับมาแล้วอะแหละ ผมก็ใช้เครื่องนี้อัดเพราะว่าผมยังไม่ได้ค้นพบว่าเครื่องนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันและหลังจากนั้น ไม่ถึง สองถึงสาม ชั่วโมงผมก็คิดค้นไม่ใช่เป็นวันนี่แล้วผมก็จะต้องไม่ใช่ไม่ใช่ช่องนี้ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องนี้ โอเคตอนนี้ผมก็กำลังทะเลาะกับตัวผมเองอยู่นี่ไงครับ ผมก็ใส่ช่องสองนะครับไม่ใช่เวิร์บนะครับเออผมก็เล่นไปเรื่อยเนาะ นี่นะครับ ผมก็ใส่ไปโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาล กว้างมาก กว้างมากๆเลยแล้วเดี๋ยวผมไปหยิบหูฟังมาก่อนแป๊บนึง นี่นะครับหูฟังผม ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้รูตรงนั้นมันแย่ตรงไหนอ๋อมันแย่ตรงนี้นี่เอง นี่นะครับตอนนี้ผมกำลังใส่อยู่ นี่มันออกมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นผมก็ใส่กับโทรศัพท์ แชะ แล้วผมก็รูดซิป ชึบ แล้วหูฟัง ก็อยู่ข้างนอกชับ นี่ เครื่องนั้นมันไม่มีแบตนะครับก็สมมุติว่ามันมีแบตแล้วผมก็ใส่หูฟังฟังเพลง แล้วก็แบบ ทุกคนก็งง หูฟังเอามาจากกระเป๋ากางเกงหรือเปล่า ที่ไหนได้มันลอดออกมาจากช่องนี้นะครับไม่ใช่ลอดช่องนะครับถ้าลอดช่อง ก็มี คุณยายผมก็กินไปแล้วแหละ <laughs> อ๋อแล้วผมก็ลืมรีวิวอีกช่องนึงไปเลยครับขอฟังก่อนฟังไม่ค่อยถนัดไป โอเค นี่นะครับอีกช่องนึงนะครับเป็นช่องลับของลับเลยนะครับตรงนี้นะครับ เป็น ผมพูดไม่ถูกอะ นี่นะครับก็เป็นมันไม่ใช่อีกช่องนึงหรอกครับ โอ้มโทรศัพท์จงออกมา ใช่ครับมันก็คือช่องที่เชื่อมต่อกับหูฟังนั่นแหละครับ ใช่เลย เนี่ยแหละ ผมขอไม่เอ่ยราคาก็แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจำไม่ได้ผมจำได้นะครับแต่ผมแค่ ไม่เอ่ยก็แล้วกัน นี่นะครับอืมดีมากเลยนะเนี่ย ผมว่าดีนะ เวลาใส่ของหนักๆอ่ะเราก็พยายามสะพายตรงนี้ เพื่อให้มัน support แล้ว ทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละแต่ผมแค่ลืมบอก ถอดอันนี้ออกมาได้เผื่อเวลาเอาไปซักแล้วเราก็หนีบ โอเคประมาณนี้แหละ แล้วก็ยังสามารถปรับไซส์ตามขนาดของเราได้ ผมหวังว่าผมคงไม่ลืมรีวิวช่องไหนแล้วใช่ไหม ไอช่องหน้าสุดผมไม่ได้รีวิวเพราะว่ามันกว้างมันจะอยากจะใส่ไอ กระเป๋าของผมก็ได้กระเป๋าดินสอนี่ จะใส่กระเป๋าดินสอก็ได้ นี่กระเป๋าดินสอที่ผมเย็บเอง ก็ใส่ไปก็ได้อะเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยเดี๋ยวรูดซิปแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอหาช่องแรกก่อน ช่องแรกเสร็จปุ๊บใส่เข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป นี่ ยัดเข้าไป นี่นะครับเราก็ใส่ได้ตามปกติเลย โอเค แป๊บนึงนะทุกคนผมรู้สึกว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรอีกแล้วเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็เอาออกโอเค และหลังจากนั้น ผมก็ไม่ได้มีแค่กระเป๋าครับคลิปนี้มันจะยาวไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะกระเป๋าผมก็อ่ะเอาออกไปก่อน อันนั้นคือของขวัญเกิดที่แม่ซื้อให้นะครับและนี่ครับ ของขวัญวันเกิดที่พ่อซื้อให้ครับ ดาบครับดาบ ดาบไม้นะครับ อันนี้เอ่ยราคาได้เพราะว่า มัน มันไม่ค่อยแพงเท่าอันนั้นนะครับ อันนี้กับอันนั้นห่างกันร้อยหนึ่งนะครับอันนี้ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ยังไม่ได้ประกอบด้วยนะครับต้องเอามาประกอบเอง อันนี้ผมก็ให้พ่อประกอบให้เช่นกัน ยา โอ้ยหนัก ยาตีกล้อง ป้าบเข้าให้ดีนะ ตีเบาๆ ดูความยาวครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมปรับมุมกล้องให้ดูว่าผมไม่ได้โกหกจริงๆผมเอาตั้งแต่เท้านะครับนี่ นี่นะครับนี่คือตั้งแต่เท้านะครับ ตั้งแต่เท้านะครับ หัวผมเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะ อ่ะ เนี่ย ผมก็แค่จะยืดอันนี้นิดนึง เนี่ยนะครับ คือผลของการ ไม่มีคนถ่ายให้ ผมก็ทำไป โอเค ก็ อันนี้เสียดายมันไม่ค่อยดี ไปซื้อที่ที่ไหนนะ จำไม่ได้เหมือนกัน โอเค ว่ามีดาบแล้ว เดี๋ยวไปหยิบของมาให้ดูอีกอย่าง อีกสองอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนาฬิกา เปิดไฟได้แค่นี้อย่างเดียวครับ แต่ก็บอกเวลาได้นะครับ ว่ามันก็สวยดี แต่มันก็เป็นนาฬิกาเด็กธรรมดา ไม่ใช่สายหนังนะครับ สายพลาสติกนะครับ พลาสติกแบบยางพารามั้ง ผมก็ไม่รู้ เวลาตั้งเวลา ไอไอสามปุ่มเนี้ย ปุ่มหลอกหมดเลยครับ เวลาตั้ง เวลาก็ดึงปุ๊บ แล้วก็หมุนตามเวลาเอา เนี่ยแหละ ยังมีอีกครับทุกคนอย่าอย่าเพิ่งว่าผมนะ ไหนๆก็รีวิวแล้วก็รีวิวทั้งเซตไปเลย นี่นะครับ อีสกปรกมากแมสผม อันนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ ผมไปซื้อมาที่ห้างนะครับ อันนี้ ทุกคนคงคิดว่าราคาเนี่ยมันจะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบบาท เปล่าครับ เก้าสิบกว่าบาทครับ เก้าสิบ ไม่ก็เก้าสิบเก้าเลยครับ แมสอันเดียวเกือบร้อย แต่อันนี้แม่ผมไปซื้อมาให้พร้อมกับนาฬิกานะครับ ก็ ราคาถูกกว่านี้ แถมมีลายด้วย ราคาประมาณ ห้าสิบหกสิบบาทไป ยังมีอีกชิ้นหนึ่ง แต่เดี๋ยวผมจะใส่ตอน ผมจะใส่ ผมจะใส่ตอนที่ผมประกอบร่างผมเสร็จเลย มาแล้วครับ นี่คือตอนที่ผมใส่ทั้งเซต อืม โอ้ยังขาดอีกตัวหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวผม ผมไม่ต้องหยิบจากที่ไหนไกลเลยครับ ผมแค่ต้องวางดาบครับ นี่ไง มันอยู่ มันอยู่ด้านใต้ผมเลยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมต้องถอดกระเป๋าด้วยนะครับ เพื่อหยิบมันขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นผมก็หมับเข้าให้ อุ้ยอุ้ย ผมจะหยิบมันขึ้นมายังไงดีเนี่ยทุกคน โอ้ย ผมว่าผมควรนี่นะครับ อ้า ไปหมดแล้วแม่ผม ผมไม่น่าเอามันมาเลย หมายถึงเอามันมาเล่นนะ ไป โอเค ร้อนมากทุกคน โอเคครับทุกคนขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมผล ที่ติดตามรับชมผม ที่ติดตามรับชมผม จนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย